ยามมื้อเช้าก่อนสิไปเฮ็ดงานนะหญิง คุณแม่ก็สิแวะตลาดนี่ซุมื้อเด้เด้ก็สิเป็นตลาดแบบว่าตลาดอีซี่สองคือตลาดสุชาดาคือตลาดหยังวะ <laughs> ก็มี เอฟ ซี ถามมาได้บัดนี้ตั้งแต่มื้อที่ฉันบอกว่าฉันฝันเห็นผีหลอกที่ว่าเหมือนฝันเหมือนบ่ได้ฝันจังซี่นะแล้วน้องก็ได้ถามมาว่าเอื้อยหลังจากมื้อนั้นมาเอื้อยได้พ้ออีหยังอีกบ่เราได้เห็นหยังอีกบ่บ่เลยมิดซีรีบ่มีหยังบ่มีฮอดฝันหลับดีตื่นขึ้นมาเหี่ยวสองรอบยามมื้อคืนแม่นบ่ล้มหัวลงกะหลับคือเก่าค่ะ บอกแล้วผีสางนางไม้ทางใดก็ซ้ำอย่ามาเล่นกับระบบแม่ม่านค่ะคันแม่นมาหลอกบ่เป็นเวลาเวลามาหลอกบ่เบิ่งตามาตาเรือแซงบ่ให้ได้ผุดได้เกิดเด้ <laughs> จากนั้นตัดภาพมาที่ตอนเลิกงานยามมื้อแลงมานี่หญิงเอ้ยมานี่มื้อนี้ฉันหมานคักนี่ค่ะเห็ดตะไคร้อยู่หน้าห้องฉันเกิดพวกเธอเบิ่งดูพุ่นน่ะจุ่มมุยูมิยี่อยู่สูอู้ยเบิ่งละเบิ่งมีแต่ดอกงามๆละเบิ่งพุ่นน่ะฉันว่ามันต้องมีหมู่แน่เลยเดี๋ยวฉันเหลียวหาหมู่มันก่อนมันต้องบ่มีซ้ำนี่แท้นั่นน่ะหมู่มัน <laughs> เอฟ ซี ก็คือสิว่าเนาะยายเจ้าก็จะเป็นอึดแนวเล่นเนาะเออฉันอึดแนวเล่นอีหลีฉันเลิกงานมาเนาะฉันก็สั่งในเพจนั่นแหละหญิงสองร้อยกว่าบาทครึ่งโลอย่ามาถามหาพิกัดเด้อเพราะว่าฉันก็จำบ่ได้คือกันฉันไปพ้อในเพจฉันก็สั่ง Facebook เขาฉันยังจำบ่ได้ค่ะ <laughs> ฉันก็สั่งให้เขามาแขวนเอามาส่งไว้หน้าห้องนั่นล่ะก็เลยได้มาเล่นอีหยังคือเด็กน้อยพวกเธอเบิ่งนั่นล่ะมื้อนี้แนวกินที่คุณแม่เฮ็ดคุณแม่ก็สิเฮ็ดเตาถ่านล้วนๆเด้อันดับแรกก็สิไปหาข้างหม้อข้าวซะก่อนส่วนผักย่างต่างหญ้าต่างๆนี่ก็ซื้อมาแต่ตลาดพุ่นล่ะก็สิเอาบักเขือกับหน่อข่าอ่อนลงไปลวกลงไปต้มซะก่อนพอแต่สองอย่างนี่สุกแล้วก็เท้าขึ้นไว้บัดนี้เสร็จแล้วก็ใส่ผักขั้นจองแล้วก็ดอกแคลงไปลวกจักคราวนึงผักย่างต่างหญ้าต่างๆนะหญิงคันแม่นบ้านเฮาเนาะก็สิหาเก็บเอานำหิ้งหัวหาเก็บเอานำเฮียนำซ่านคนแต่มาอยู่นี่ซื้อเบิดทุกอย่างซื้อฮอดขี้ตาลิงค่ะ <laughs> เอาเฮ็ดจังใดได้เนาะก็แนวมันบ่คือบ้านเฮาเนาะสูมันก็ปลูกเองบ่ได้เนาะหลังจากลวกผักย่างต่างหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาปลาทูสองตัวลงไปทำการทอดทอดปลาทูแล้วๆก็ยังบ่แล้วเด้ก็มีสิ้นงัวแห้งโอ้บ่แห้งทันได้ตากจักเที่ยอยู่ก็เหลืออยู่ สองสาม ตอนเอียบไว้แต่มื้อนั่นล่ะก็สิเอามาทำการทอดไว้คือกันหลังจากนั้นส้มเนื้อค่ะเหลืออยู่สามตอนฉันก็สิเอามาทำการทอดไว้คือกันเสร็จแล้วเฮาก็สิมาทำการล้างเห็ดตะไคร้ของเฮาบัดนี้หญิงเอ้ยเห็ดตะไคร้นะฉันอยากสิบอกว่าล้างหลายๆน้ำเด้อเพราะว่าหยังตีฉันผ่านแล้วค่ะของฉันนะล้างแค่สามน้ำค่ะตอนเอามาป่นนะโอ้ยฉันอยากสิบอกว่าแง่บอกคักแต่กะย่าอีเลียเตะเข้าโกโลด <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเห็ดตะไคร้นั่นแหละเสียบไม้ไว้เพราะว่าหยังตีมันบ่ได้ดอกใหญ่แม่หญิงมันก็ดอกน้อยๆตุปูติปิแบบนี้เนาะก็ต้องเสียบไม้ไว้ค่ะซั่นนะพูนไหลลงไปอยู่น้ำกองทานพุ่นค่ะฉันอยากสิบอกเด้อหญิงเมนูป่นเห็ดตะไคร้แต่น้อยๆนะฉันสร้างสร้างว่าตาแม่ฉันหรือว่าผู้ใดเฮ็ดให้กินนะฉันอยากสิบอกว่าทอดไข่ได้บ่ค่ะซั่นกับปลากระป๋องฉันบ่มักแห้งแต่พอตาใหญ่ขึ้นมาบัดนี้เป็นเมนูที่อยากกินแล้วก็มักพร้อมค่ะเนี่ยจะแม่นเสียดายซะเพราะว่าแต่น้อยๆนะหญิงเอ้ยตะกี้เนาะเห็ดอีหยังมันก็หลายเด้เพราะว่าสิเป็นเห็ดเพิงเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดอีหยังจังซี้ซุมื้อนี้เริ่มหายากแล้วค่ะเพราะว่าหยังตีคนกินหลายกว่า <laughs> นานพาคีบบ่ทันอีกแล้วเฮาเอาทุกอย่างไปย่างแล้วแม่นบ่เฮาก็สิเอาบักพริกกับหัวหอมแดงลงไปตำพอตะตำบักพริกกับหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาเห็ดตะไคร้ของเฮานั่นล่ะลงไปทำการโขลกการตำก็ตำจนมันแหลกแบบนี้เลยเด้อหลังจากนั้นก็สิทำการปรุงรสค่ะฉันสิใส่น้ำปลาร้าผงโมโน่แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาซ้ำนี่เลยเสร็จแล้วก็เอาผักหอมแล้วก็ผักซี่จีนที่เฮาหั่นเฮาซอยเตรียมไว้ว่าหั่นน่ะลงไปหลังจากนั้นก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันพอแต่ซิมเบิ่งรสชาติบัดนี้เฮ้ยหอมหึ่นดีบ่คักเสร็จแล้วก็ตักใส่จานภาชนะสู่ชีวิตของเฮาได้เลยค่ะก็ยังบ่แล้วได้หญิงก็ยังมีหลายคนมาทวงอีกเด้ทวงทัพพีทวงจานทวงฝาหม้อยายอุปกรณ์ทำครัวของเจ้ามันคือกระลืดกระลาดแท้เออมันเป็นจังซี่มาตั้งแต่เปิดเพจแล้วหญิงแล้วมันก็ยังคงสิเป็นแบบนี้ต่อไปค่ะผู้ใดมักสวยๆงามๆไปค่ะไปช่องอื่น บอกแล้วช่องนี้เฮาคงคอนเซปต์ค่ะ ซอมซอกมอซอกะลืดกะลาดที่สำคัญอุจุอาจาแฮงค่ะ นี่แหละสเต็ปช่องดุจจ๋าพาแซบแล้วก็ช่องก้อนแก้วก้อนคำดุจจ๋า เวลาสามทุ่มตรง ผู้บ่าวหน้าเอ็นของเฮาก็กลับมาแล้วค่ะ ฉันก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่า นางว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย จะเป็นเวอร์คักซะสูผู้บ่าวหน้าเอ็น เพิ่นว่า โอ้ย ฉันถืกกลิ่นหอมเห็ดตะไคร้มาตั้งแต่นั่นเซเว่นหน้าหอพุ้น เพิ่นว่า โอ้ย เวอร์ <laughs> ก็เขาสิเว้าจังซั่นติ ฉันก็ถามก่อนไง เธอ เธอหอมเห็ดตะไคร้บ่ เขาก็เลยตอบแบบว่าโอเวอร์ไปก่อนน่ะ เนี่ย บางทีก็บ่รู้ดอก จักผัวจักเมีย จักผู้ใดมักย่องกว่ากันเด้สู กับข้าวในแลงนี้ของสองเฒ่า โอ้ย ถืกใจทั้งสองคนบักคักหญิง ผักย่างต่างหญ้ากินกับก็สิบักหลายอย่าง แล้วสำคัญมียอดผักกระถินนำเด้ ถามว่าเก็บมาแต่ไสติ บ่ค่ะ กำละสิบบาทอยู่ตลาดคือเก่า <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำซิมเข้าไปคำแรกคำสองแม่นบ่ แซ่บอยู่ แต่ว่าขอติอย่างหนึ่งเด้อ มันหยำบ่ได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าหยังติ มันแหยขี้ดิน <laughs> โอ้ย อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ เมียขอโทษค่ะ เมียผิดพลาดไปแล้ว ฉันก็ชะล่าใจล้างแค่สามน้ำเนาะ พูดถึงฉันต้องล้างหลายน้ำกว่านี้เด้ มันสิได้แบบว่าบ่แหยจังซี่น่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ รอบหน้าแก้มือใหม่ค่ะ สิบ่ให้มันแหยแบบนี้อีกแล้ว แต่ว่ารสชาติอย่างอื่น อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ แซ่บแบบลอย แซ่บแบบเหาะได้อยู่ปลายดำดอพุ้นพะนะ อุ้ย จะเป็นเว้าเวอร์ และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจากน้องคนนี้เด้อ น้ำตบใช้ดีแฮงเอื้อย ผดผื่นหายจริง เอาจริงๆค่ะ ผู้ใดที่บอกว่าลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเฮาแล้ว ถ้าเกิดพวกเธอคันยุบยิบยุบยิบอยู่หน้า หรือว่าอีหยังจังซี้ อย่าเซาใช้เด้อ ให้โบกน้ำตบลงไปหลายๆ น้ำตบนะ มันกำลังดูดสารที่หน้าเธอเคยติดสารมาก่อน แล้วมันสิเฮ็ดให้หน้าดีขึ้นค่ะ ผู้ใดสนใจทักแชทได้เลย